ค่าพยากรณ์ดวงชะตานะคะ ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะคะ จนถึง ยี่สิบสอง ตุลาคมนะคะ หรือผู้ที่มีดาวจันทร์อยู่ในราศีตุลด้วยนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอ Happy Birthday นะคะ ในเดือนเกิดนะ คล้ายวันเกิดของของคุณนะคะ ก็จะทำคลิปวิดีโอนี้นะคะ ให้คุณก่อนนะคะ เนื่องในเอ่อเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของชาวราศีตุลนะคะ เอ่อขอขอบคุณมากนะคะสำหรับคอมเมนต์ต่างๆนะคะ อ่านทุกๆคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ท่านที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe นะคะ ขอบคุณมากๆ ถ้าท่านใดสนใจนะคะใน Facebook นะคะ ดูดวง by Prinnie นะคะ เข้าไปชมได้นะคะ ทุกคืนวันศุกร์ คืนวันเสาร์จะมีไลฟ์นะคะ คำถามถามฟรีนะคะ เปิดไพ่ให้หนึ่งใบนะคะ ถ้าใครว่างก็ขอเชิญนะคะ ทีนี้ เริ่มต้นนะคะ เดือนนี้เนี่ยนะคะ พลังงานของชาวราศีตุลนะคะ โดยรวมเนี่ยนะคะ ภาพรวมเนี่ย เป็นอะไรที่ดีนะคะ เขาเรียกว่า เพิ่งจะเห็นนะคะว่าคุณมีไพ่สามนะ เลขสามทั้งหมดสี่ใบ นะคะ เลขสามนี่ก็คือว่า ในในเชิงตัวเลขนะคะ เป็นเลขแห่งการเริ่มต้นนะ เป็นเลขแห่งพลังด้านความคิด ความเฉลียวฉลาดนะคะ ถ้าเป็นในหลักโหราศาสตร์ก็คือดาวอังคารนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยนะชาวราศีตุลจะมีพลังในการขับเคลื่อนไปข้างหน้านะคะ อย่างมากนะคะ ทางด้าน ความคิดด้วยร่างกายด้วยนะคะ แต่ทีนี้ ไพ่ตรงกลาง energy ตรงกลางของคุณเนี่ยคุณได้ไพ่สามดาบ นะสามดาบหมายถึงว่าคุณมีความเครียดนะมีอะไรบางอย่างที่มันยังทำให้เหมือนกับว่า ขุ่นข้องหมองใจนะคะ หรือคนที่ยังผิดหวังในเรื่องของความรักก็ยังไม่สามารถที่จะขจัดปัดเป่าความทุกข์ นะคะ เหมือนกับยังมีดาบปักอกคุณอยู่ นะคะ แต่ว่าที่ผ่านมานะคะ ในเดือนกันยายนนี้นะคะ ที่ผ่านมานะ ก็เขามีทั้ง Full Moon นะ มีทั้ง Lunar Eclipse มีทั้ง Solar Eclipse นะคะ เพื่อจะให้คุณเนี่ยนะคะชำระล้างจิตใจปัดเป่าความทุกข์ของคุณนะคะ เอาดาบออกไปให้หมดนะคะ จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แต่ชาวราศีตุลนะก็ยังมีความเครียดนะคะ นอนไม่หลับ มีบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่มันยังกวนใจคุณนะคะ ยังทำให้คุณจะต้องคิด นะ มันอาจจะเป็นมาจากในเรื่องของการที่คุณจะต้องรอคอยนะ ในเรื่องของการงาน ยังไม่ได้รับข่าวสารที่คุณรอคอย หรือมีอะไรเข้ามาให้คุณเลือกนะ มี option เข้ามาให้คุณ คุณจะต้องเลือกหนทางที่จะต้องเดิน นะคะ มีอะไรเข้ามาเนี่ยนะคะ อันนี้คือในเรื่องของการงานนะ คุณอาจจะต้องมี งานใหม่เข้ามาให้คุณเลือก นะ หรือว่า มีอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ มี option เข้ามา มีทางเลือก มีข้อเสนอนะ เพราะว่าคุณได้สามเหรียญนี้เป็นมีมีคนเข้ามายื่นข้อเสนอที่ดีในเรื่องของการงานให้คุณด้วย นะคะ มีคนเห็นถึงความสามารถของคุณ นะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องตัดสินใจ นะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ ด้วยด้วยสภาวะที่คุณเครียดขนาดนี้เนี่ยคุณอาจจะคิดอะไรไม่ออก นะคะไพ่บอกว่า ให้คุณทำตัวให้นิ่งๆนะผู้หญิงคนนี้ใส่ชุดสีขาวหมายถึงว่าเอ่อเขาเรียกว่าสมาธินะคะปิดตานั่งสมาธิ คุณอาจจะต้องมีสติ นะคะแล้วก็ทำใจให้สบายนะเพื่อที่คุณจะได้ตัดสินใจว่า หนทางที่คุณจะเลือกนั้นจะไปทางไหน แต่ดูจากนะคะดูจากทิศทางของของไพ่แล้วนะคะไม่ว่าคุณจะเลือกหนทางไหนนะคะสุดท้ายนะคะมันก็จะออกไปในทิศทางที่ดี นะคะนี่คุณได้ไพ่สามใบหลายใบมากนี่ไพ่ไพ่สามใบที่สอง ใบที่สามนะนี่อันนี้เป็น uh, Three of Wands อันนี้เป็นไพ่แห่งการรอคอยนะคะหมายถึงความหวัง การรอคอยความสำเร็จ นะผู้ชายคนนี้เขามองไปข้างหน้านะเรือสินค้าเขากำลังจะมาแล้วเห็นไหมคะอันนี้คือโลกใบใหม่ของเขาเขากำลังรอคอยอยู่นะคะด้วยความหวังนะคะความหวังในอนาคตนะคะก็หมายถึงว่า ถ้าใครรอข่าวในเรื่องของการงานคุณจะได้รับข่าวในเดือนนี้นะคะนี่มันเป็นไพ่เอ่อ The Eight of Wands อันนี้เป็นไพ่แปดคทานะคะหมายถึงว่าการเกิดขึ้นอย่างฉับพลันอันนี้เป็นข่าวดีนะคะจะถ้าเกิดว่าเป็นการเริ่มต้น ก็จะเป็นการเริ่มต้นที่ดีแต่ว่าไม่อยากจะคิดว่ามันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ นะคะเพราะว่ามันไม่มีในลักษณะของการที่คุณจะเริ่มต้นใหม่ แต่หมายถึงว่าคุณต่อยอดนะคะหมายถึงว่าในสายทางเดิมเดิมที่คุณเดินมาแต่คุณต่อยอดขยายไปในเส้นทางใหม่แต่ไม่ได้เป็นการเริ่มต้นหมายถึง เปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆนะคะสังคมใหม่อะไรใหม่ๆไม่ใช่ นะอาจจะมีการเปลี่ยนนะคะสายงานนะคะหรือว่าเป็นการขยับขยายงานนะคะแต่ว่ามันยังเป็นในทิศทางเดิมนะคะสิ่งที่คุณมีความเชี่ยวชาญแล้วก็ชำนาญงานอยู่นะคะไม่มีการเปลี่ยนแปลงแบบว่า เริ่มต้นใหม่โยกย้ายอะไรแบบนี้นะคะไม่ใช่แบบนั้นนะคะไม่ใช่ในลักษณะแบบนั้น สำหรับใครที่รอคอยนะคะเขาเรียกว่าหุ้นส่วนทางธุรกิจหรือต้องการคนที่เข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ ในเรื่องของหุ้นส่วน partner ทางธุรกิจ นะคะเดือนตุลาคมนี้นะคะเป็นเดือนที่ดีมากจะเป็นจังหวะที่ดีนะคะที่คุณจะได้พบคนที่ดี นะคะเขาเรียกว่าคุยภาษาเดียวกัน นะคะเข้ามาช่วยเหลือคุณนะมาเปิดโลกทัศน์ให้คุณ ให้ความรู้คุณนะคะถ้าใครคิดที่จะเขาเรียกว่ามีหุ้นส่วน partner หรือการลงทุนในต่างประเทศก็สามารถทำได้ แต่หน้าไพ่ไม่ได้บอกนะคะว่า จะประสบความสำเร็จหรือเปล่าหรือว่าจะได้รับความสำเร็จในอนาคตขนาดไหน นะแต่หน้าไพ่บอกว่าเอาละ เดือนตุลาคมนี้นะคะจะมีคนที่ดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ เป็นระดับ วี ไอ พี เลยทีเดียวนะคะ คุณได้ไพ่สามเหรียญด้วยนะคะ Three of Pentacles อันนี้จะมีคนเข้ามาเห็นถึงความสามารถของคุณ ผลงานของคุณนะคะ จะออกสู่สายตาในสังคมนะคะ จะมีคนเห็นถึงความสามารถนะคะ แต่คุณจะต้องควบคุมอารมณ์ คุณอย่าทำให้ตัวเองเป็นแบบนี้นะคะ หงุดหงิด อะไรก็ไม่ได้ดังใจนะคะ หมายถึงว่าคาดหวังสูงเกินไปแล้วก็ไม่ได้นะคะ เหมือนกับว่าจะต้องจะต้องเขาเรียกว่าลดลดปริมาณความหวังลงนะคะ เหมือนกับสิบอาจจะได้แค่แปดนะ หรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ หมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะ แต่ว่าการรอคอยของคุณนะคะ คุณจะได้รับนะข่าวดีในเรื่องต่างๆ ไพ่สามใบสุดท้าย โอ้ มีสี่ใบเลยนะคะ อันนี้ไพ่สามถ้วยนะคะ Three of Cups อันนี้เป็นไพ่แห่งการเฉลิมฉลองนะคะ หมายถึงว่าผู้หญิงสามคนนี้นะ เขาอยู่ฤดูเก็บเกี่ยวนะคะ ก็เก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ แล้วก็มาเฉลิมฉลองกัน หมายถึงว่าการสำเร็จนะงานที่ทำเนี่ยนะคะ ได้รับ เอ่อ เขาเรียกว่าความสำเร็จ อาจจะเป็นการที่คุณรอคอยอะไรบางอย่างนะ คุณจะได้ข่าวดีที่คุณจะได้เฉลิมฉลอง หรือแม้กระทั่งนะ อาจจะมีการเลี้ยงสังสรรค์เนื่องในวันเกิดคุณก็ได้นะคะ ก็เป็นไปได้นะคะในเดือนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย อืม สาม สาม คือเขาเรียกว่าไพ่สามทั้ง ทั้งสี่ใบนะคะ สาม สี่ สิบสอง หนึ่งบวกสองก็ได้สามอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนตุลาคมนี้ของชาวราศีตุลนี่จะเน้นไปในเรื่องของเขาเรียกว่าการที่มีพลังนะคะ ทั้งพลังในเรื่องของสติปัญญา แล้วก็พลังในเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกว่าผลักดันให้คุณก้าวไปข้างหน้านะคะ หมายถึงว่าคุณจะมีพลังกายนะคะ แล้วก็สติปัญญานะคะ แต่ทีนี้ในเรื่องของจิตใจนะ คุณจะต้องทำจิตใจให้แน่วแน่นะคะ คุณจะต้องคิดนะคะ คุณจะต้องเขาเรียกว่ามีสมาธินะคะ ที่จะเลือกนะคะ ที่จะตัดสินใจนะ ในหลายๆเรื่องนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการเงินนะคะ ในเรื่องของการเงินถ้าใครนะคะ มีปัญหาในเรื่องของการเงินอยู่ เดือนนี้บอกได้เลยว่าจะเป็นโอกาสที่ดี เป็นจังหวะที่ดีในเรื่องของการเงิน The Princess of Pentacles นะ ถ้าเกิดใครทำเรื่องกู้ธนาคารนะคะ มีโอกาสสูงมากๆนะคะ ที่คุณจะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ หรือว่าใครนะคะ ต้องการที่จะเขาเรียกว่ามีการหมุนเงินนะคะ หรือว่าหยิบยืมเงิน หรือใครที่ต้องการที่จะเขาเรียกว่าต้องการเงินลงทุนอะไรต่างๆนะคะ หรือว่าต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน คุณก็จะได้รับความสำเร็จสมหวังในเดือนนี้นะคะ คุณได้สิบ สิบเหรียญ อันนี้เป็นไพ่ที่ดีที่สุดนะคะ ในเรื่องของการเงิน ใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ในเรื่องของการเงินก็จะเด่น แต่ว่าน่าจะไปในลักษณะของกลางเดือนไปจนถึงปลายเดือนแล้วนะคะ แล้วก็ ทีนี้ ถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของกฎหมายนะคะ justice เข้ามานะคะ ก็หมายความว่าในเรื่องของกฎหมายก็จะจบ นะคะ จะจบลงในเดือนนี้นะคะ อันนี้หมายถึงความเสมอภาคเท่าเทียมกันความยุติธรรมนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใคร นะคะ ที่มีปัญหา อันนี้พูดถึงในเรื่องของความรัก นะคะ มีปัญหาในเรื่องของความรัก ในเรื่องของการหย่าร้างนะคะ หรือว่าจะจบไหมนะคะ มีปัญหาในเรื่องของแม้กระทั่งในเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกว่ามรดกต่างๆนะคะ ก็จะจบภายในเดือนนี้ นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาหย่าร้างอาจจะจบด้วยในเดือนนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่จำไว้ว่าพลังงานโดยรวมของคุณในราศีราศีตุลในเดือนตุลาคมนี้ นะคะ ในเรื่องของอารมณ์นะ คุณอาจจะไม่ได้ทุกอย่างตามที่คุณหวังไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำใจเผื่อไว้เลยนะคะ เพราะด้วยอิทธิพลของเขาเรียกว่ามันเหมือนกับมันมันยังไม่สมหวังเต็มที่ นะ มันเหมือนกับว่ามันสมหวังแต่มันยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันหงุดหงิด นะ มันทำให้คุณคิดมาก นะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ มีโอกาสสูงนะคะ ที่ใครที่อกหักนะ ยังมีความทุกข์ มีความเศร้า นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นเนื้อคู่กัน เดือนนี้คุณจะได้กลับมาคบกันเจอกันแน่นอนนะคะ อันนี้ไพ่สองถ้วย เป็นสัญลักษณ์ของเนื้อคู่นะคะ Two of Cups แต่ถ้าเกิดใครนะคะที่เป็นโสด ก็มีโอกาสสูงอีกนะคะ ที่คุณจะได้พบคนที่ถูกใจ นะ เข้ามาในลักษณะของคนที่เขาเรียกว่าเข้าอกเข้าใจคุณทุกอย่าง นะคะ คุณมีคนเข้ามาให้คุณเลือกมากมายนะคะ ในเดือนนี้ นะคะ คุณจะต้องเลือกนะ คุณจะต้องใช้ใจคุณนะ เป็นคนเป็นตัวตัดสินนะคะ ว่าคุณต้องการที่จะเลือกใครนะคะ แต่ว่าเดือนนี้ถ้าได้ไพ่สองถ้วยก็มีโอกาสสูงที่คุณจะเลือกถูกถูกคู่นะคะ ถูกคนที่เขาเรียกว่า ทำให้คุณอยู่ด้วยแล้วมีความสุข นะคะ ถ้าเกิดใครที่มีปัญหาในเรื่องของความรักนะคะ มีเขาเรียกว่าอกหักนะเนี่ยอกหักนะคะ ผิดหวังยังเศร้าอยู่นะคะ ก็มีโอกาสที่คุณจะได้ปลดปล่อยนะคะ ความทุกข์ความทรมานในเรื่องของจิตใจ ให้มันเขาเรียกว่าดีขึ้นนะคะ ด้วยสามถ้วยนะคะ เขาเรียกว่า คือ บรรยากาศในในเรื่องของความรักของคุณมันจะเริ่มดีขึ้นนะคะ ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ นะคะ สำหรับคนโสด คนที่มีคู่ นะคะ คนที่มีความรักอยู่แล้ว นะคะ ก็เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีนะคะ ที่คุณจะได้เฉลิมฉลองไปเที่ยวนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะไปได้ไปไกลถึงต่างประเทศนะคะ มีการเดินทางนะคะ ไปต่างประเทศ อาจจะเกิดขึ้นแบบฉับพลันทันด่วนนะคะ อยู่ดีๆก็แพ็คกระเป๋าแล้วไปเลยนะคะ ไม่ต้องวางแผน เป็นอะไรแบบนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ พลังงานโดยรวมนะคะ ในเดือนนี้ของ เอ่อ เดือนตุลาคมนี้นะคะ ของชาวราศีตุล นะ การงานก็ดีนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ จะเกิดขึ้นอย่างฉับพลันนะคะ มันจะ เขาเรียกว่าคุณจะได้ข่าวดีนะคะ ในเดือนนี้ ในเรื่องของการเงินนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ใครที่รอคอยการกู้เงินนะ การทำเอกสารสัญญากู้ยืมเงินนะคะ หรือว่าคุณต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนในเรื่องของการเงิน คุณก็จะได้รับความช่วยเหลือ นะในเรื่องของความรักก็ดีนะแต่ว่าในสภาวะจิตใจนะคะก็จะต้องปรับเปลี่ยนนะคะเอาดาบออกจาก ออกจากอกของคุณออกไปให้หมดนะคะอย่าหงุดหงิดเยอะนะคะอย่าอารมณ์เสียนะคะอย่าคิดมากนะคะเพราะว่าช่วงจังหวะเดือนนี้จะเป็นจังหวะเวลาที่ดีแล้วนะคะก็อย่าเอาพลังงาน energy ของเราไปใช้ในทางที่ไม่ดีนะคะ ก็ขอให้ ทุกท่านมีความสุข Happy Birthday อีกรอบนึงนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะถ้าเกิดว่าให้ความสนใจในเรื่องของศาสตร์พยากรณ์ไพ่ยิปซีนะคะ มีการพยากรณ์ทุกคืนวันศุกร์เสาร์นะคะเพจใน Facebook นะคะดูดวง by Prinnie ขอให้ท่านทุกท่านมีความสุขนะคะ Happy Birthday นะคะสวัสดีค่ะ